มาปะล่ะ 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 อ้าวจะบวกเหรออาจะบวกเหรออาจะบวกอ้า ชวาบ ชวาบ ชวาบชวาบชวาบอ้ารอบนี้ เราจะไม่แพ้เราสัญญากับตัวเองอาโช อา อ๋อก็ แล้วก็แบบชวาบ อะไรวายวาย เห็นไหมว่าอาวุธนายอ่ะสวยอย่างเดียวมันไม่ทำให้ สวัสดีครับผมกับช่อง McKaby อีกแล้วนะครับโอ้โหไม่ได้กลับมาไม่ได้เจอกันนานมากในที่สุดก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับผมนานซึ่งนานเหลือเกินคนรอก็รอนานเหลือเกินนะต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับผมในเกม Blade Ball นะครับผมผมไปดูแบบรีวิวหน่อยๆนึงมันก็เหมือนกับประมาณแบบเอาดาบใช่ไหมเอาดาบตีลูกบอลแล้วก็สะท้อนกันไปสะท้อนกันมาแล้วแบบมากดดูคือคนเล่นกันเยอะมากก็เลยลองมาเล่นดูนะไม่รู้มันจะเป็นยังไงอ๋อนี่ก็คือเดินได้เลยใช่ปะ ก็คือแบบให้เราใช้ดาบตีบอลอย่างเงี้ยหรอแล้วก็แบบมี ability ด้วยนะเห็นเนี่ยก็คือแบบเขาเล่นกันอย่างเงี้ยนะ อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสมมุติว่าแบบบอลมันจะมาตรงเราอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีบอกแน่ๆเลยใช่ไหมว่าแบบบอลเออลูกนี้มันจะมาหาเรารอรอบต่อไปใช่ไหม ได้ก็คือแบบตีสะท้อนไปมาคือใครตีไม่ทันก็คือตายอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ย easy อ่ะบอกเลยว่าเกมนี้ผมชนะแน่นอนเนี่ยปากดี <laughs> เฮ้ยมาถึงเราเหรอ เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรยังไง เอ้ยเมื่อกี้มันมาหาเรานะเอ้ยอันนี้โดนละอาจารย์วาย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  อ่อนนะพวกนายอ่ะโอ้ลูกแรกก็โดนแล้วหรอจริงวะ มันมีบล็อกด้วยนะแต่ว่าจะบล็อกเพื่ออะไรก่อน ฟันน่าจะง่ายกว่าไหมหมายถึงแบบลูกอาจจะมาไม่ทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เฮ้ย ขอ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 เราลูกหนึ่งได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งมาใกล้กันเยอะมากอย่าใกล้กันเยอะมากเดี๋ยวจะตายเอา เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ <laughs> ไม่แดก easy อ่ะอ๋อก็คือมันจะต้องรอให้แบบตัวเราเป็นสีแดงก่อนแล้วมันถึงจะเด้งมาหาเราใช่ปะไม่ใช่แบบเราจะไปแบบตีเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องดูดูลูกบอลไปตลอดนะ ว่าเราจะเป็นแบบ ตีทันหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ยนายไปไกลดิอย่ามายุ่งอย่ามาใกล้เรา อยู่ใกล้กันมากก็ไม่ดีนั้นแหละมันก็จะประมาณนี้เออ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  จวับ มาปะล่ะมาปะล่ะมาปะล่ะ อ้าวจะโบกเหรออาจะโบกเหรออาจะโบกอ้า เฮ้ยชอบอ่ะสนุกดี <laughs> แล้วเอาเงินไปทำอะไรก่อน เฮ้ย ก็ไม่น่าถามเอาจริงเฮ้ยมันซื้ออย่างอื่นได้ไหมแบบมันมีอะไรให้ซื้อนอกจากแบบคนดาบทำไมดาบเยอะกันจังเลยเขาเติมก็หรอหรือว่ายังไงหรือว่าแบบไปกดฟงกดฟรีอย่างงี้ปะ มันต้องมีให้กดฟรีแน่ๆเลยมันไม่น่าจะให้ซื้อหรอก เฮ้ยด่านใหม่ มาดิ เดี๋ยวอันนี้เราต้องใช้แบบนี้นะเราต้องใช้แบบมุมมุมมองนี้เอ้ยมามา ปาลา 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 วายว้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 ายได้นะได้นะ ได้นะไปยังไง เฮ้ยลูกมันไม่ได้มาหาเรา เฮ้ยหูตีมาหาเราหน่อยได้ปะ ได้ปะล่ะ เอายังไง เอายังไงอะเอายังไงอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะตีลูกแล้วลูกเลี้ยวลูกเลี้ยวไปข้างหลังคืออะไรก่อน เฮ้ยนายนายเราไม่ได้จริงหรอ ปากดี <laughs> เอา เฮ้ยไอ้เขียวเขียวอีกแล้ว ชวาบ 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 ชวาบชวาบชวาบอ้า แพ้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยวะมันดูเหมือนง่ายนะเว้ยแต่มันไม่ง่ายเลยนะ ทั้งที่ผมก็มันมันหน้าแล้วนะว่ากดเร็วพออ่ะ เฮ้ยเราต้องเป็นแบบชิปล็อกอย่างงี้ชิปล็อกมันดูง่าย มาดิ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 เข้าไปแย่งบอลเลยเลยปะอาจารย์ อาจารย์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  เงินเยอะเพื่อเอาเงินไปทำอะไรก่อนอาจารย์ปะ <laughs> กระโดดฟันเลยปะอ้า อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วผมก็นึกว่ามันจะอยู่ข้างหลังอาจารย์ นี่ไปแกกระโดดฟันงงปะล่ะ <laughs> อาจารย์เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยคือผมมั่นใจว่าผมกดเร็วแล้วนะ บ้าบอคอแตกที่สุด เพราะนายอ่ะเพราะนายนั่นแหละนายมากวนประสาทเรานายมายืนมองเราทำให้เราแบบเขิน แล้วก็แพ้อาวุธน่าจะเวอร์ไปละอ่ะสรุปนายไม่มีหัวหรอ ไม่มีหัวนะมีแต่ผมเฮ้ยเราอยากได้ไอ้ดาบที่มันแบบอยากได้ดาบอื่นมากอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่แบบดาบโง่ๆอย่างเงี้ยคาตาน่าแบบมันมีทีมสองคนด้วยหรอ ถ้าถ้าเล่นเป็นทีมมันน่าจะง่ายนะ ไม่ก็คือแบบให้คนเก่งเขาอยู่แต่ก็ไม่แน่หรอกบางทีก็อาจจะมีคนอ่อนเขาไม่อยู่กับเราก็ได้ใช่ปะเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่เราจะแบบซิกแซกรอบนี้เราจะใช้ step step Blox Fruits แบบ dash แล้วก็ตีเป็นไงเดี๋ยวก่อน รอบนี้ เราจะไม่แพ้เราสัญญากับตัวเอง อาโช อาโช อ๋อว้าว เอียงวะเนี่ย บ้าบอที่สุดเลยอ่ะ <laughs> ไม่งงงเงาๆเหมือนเมื่อกี้แล้วได้ไหมอ่ะรู้สึกแบบรู้สึกเสียเซลล์มากเลยอ่ะรู้สึกแบบหมดอารมณ์มากเลยเฮ้ยชอบด่านนี้ ด่านนี้มันแบบมัน วิสัยทัศน์ดี เธอเธอเป็นอะไรของเธออ่ะเรารู้สึกเสียดายดาบเธอมากเลยอ่ะ นายอีกแล้วนายด้วยเหรอ มาถึงนายก็โดนเลยเหรอ เชื่อไหมว่าเราจะไม่ได้อยู่เป็นคนสุดท้ายแน่ๆเพราะคนสุดท้ายมันคือผู้ชนะ ซึ่งเราไม่เคยชนะช่วยมาโดนเราหน่อยได้ไหม เฮ้ยสองคนนั้นมันเอาเว้ยสองคนนั้นมันเอา มันก็ปล่อยให้สองคนมันเล่นกันเอง <laughs> อย่าฟันมาหาเราอ้าจ้ามา เฮ้ยมันเร็วแล้วนะมันเร็วแล้วนะเดี๋ยวเราขอสู้ออกก่อนขอสู้ออกก่อน เฮ้ย ยังไงอะเหลือสี่คนอะอาจารย์ ยังไง จะเอายังไงอะ อาจารย์จ้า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  โบบะ อะตโบตะบะ ไปไปไหนอะอาจารย์ ลีลาอันเนี้ยลีลาจริงลีลาจริง เฮ้ยกลัวมันเด้งมาหาเราเรามากเลยอะ วายวายอะไรอะนายนาย นายอะไรของนายอะ อาจารย์จ้า อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ ไม่ได้เด็ก เฮ้ยใจเย็น อาจารย์ โอ้ให้ตายเถอะโรบิน อีสองคนนั้นคิดว่าใครจะชนะ ผมคิดว่าใครจะชนะผมว่าอีข้างบนแม่งชนะชัวร์ ว้า เออชอบชอบชอบแม่งฮาดิ มาเฮ้ยอย่างน้อยรอบเมื่อกี้เราก็อยู่ในอันดับสามมาโถได้อยู่ ได้อยู่คือ อาโชเดะ อาโชโด อาโชบะเช ตาเสียเถิด ว้าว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  เฮ้ยมันมี ability ability มันมี ability ใช้ผลปีศาจได้ป่ะเกมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเธออย่ามายุ่งกับเราไปไกลเลยน้อง อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน มาสิมาสิ มันจะโดนใครเอ้ยจ้า อาจารย์อาจารย์ อาจารย์เฮ้ยทำไมกดไม่ติดอ่ะผมกดไปแล้วนะเว้ยมันทำไมมันไม่ฟันน่ะ สุดท้ายแล้วยังไงก็แพ้บอลเร็วอยู่ดี คือบอลแม่งเร็วมากเลยนะคือแบบมันโคตรเร็วเลยอ่ะเพราะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหได้ยิ่งอยู่ใกล้ขนาดนี้นี่ต้องมีความมั่นใช้ได้เลยนะว่าว่าต้องกดโดนแน่ๆผมว่าไอ้ดาบติดไฟชนะ ใช่ไหม โอ้ยแต่อีนั่นก็เก่งอยู่นะอีนั่นก็เก่งอยู่แล้วดูดิ อุ้ยไอ้ดาวติดไฟมันชนะโอเคยอมมันยอมมันคิดว่าเราจะชนะคนแบบนี้ได้เหรอทำจริงมัน ability มีไปก็เท่านั้น ability มันไม่ช่วยอะไรถ้ากดคลิกไม่ทันก็จบรอบนี้คนเยอะ โอ้ยรอบนี้คนเยอะ dash ไม่ช่วยอ่ะ จริงๆวิ่งหนีลูกบอลอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์มันสวยอะมันแบบมันวิ่งเป็นแบบเป็นเงาเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยอย่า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 มาพุ่งเร็วตอนใกล้ถึงเราว้าจ้าปะ อีข้างหน้าเรามันเกือบแล้วนะอีดาบแดงเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นต้องอยู่ขอบเว้ย เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมีคนอยู่ข้างหลังเราเราแม่งกดฟันอ่ะ มันอาจจะพุ่งเข้ามาโดนเราจากข้างหลังก็ได้ไงเฮ้ย เฮ้ย มันเสียวอยู่นะ <laughs> มันเสียวอยู่นะเนี่ยเราต้องมองบอลอยู่ตลอดเลยอ่ะเฮ้ยมันเริ่มเร็วแล้วนะมันเริ่มเร็วแล้วนะอาจารย์ อาจารย์ เฮ้ย what the อาจารย์ อ๋อเวลาตายแล้วต้นไม้เกิดอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยน่ารักดี อ๋อระเบิดหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะระเบิดหรือว่าต้นไม้มันดูเหมือนต้นไม้นะ แต่อาจจะเป็นระเบิดก็ได้ อันนี้แน่นี่แน่มาเด้มาเด้มาเด้อันนั้น เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคอนเคโทสใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่านายไม่ใช่อ่ะ ชุดนายมันไม่ได้อ่ะเราลูกตาอะไรไปไหนเฮ้ยขอร้องเหอะมันมีแบบอะไรที่แบบฟรีอ่ะมีปะแบบของฟรีอ่ะได้โปรด นะ อ๋อมันมีสุ่มอ๋อก็คือมันใช้อันนี้สุ่มสุ่มได้ของฟรีเหรอจริงปะ เฮ้ย Expo สีม่วงจริงปะเนี่ย อันนี้เหรอ Expo สีม่วง เฮ้ยอะ เฮ้ยแต่อยากได้ดาบไงประเด็นอะประเด็นอะคืออยากได้ดาบไง มีไหม เปิดไปเฮ้ยนี่ไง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  ดาบเคโทต้องมา แหมมันหน้าด้วยนะดาบเคโทไอ้เหี้ย อาวุธเดี๋ยวอาวุธขอเอาไม้ก่อนได้ไหม ขออีกรอบขออีกรอบนี่เราดูดูดูเราด้วยว่าอาวุธเรานี่แบบตำนานนะไม้เท้าเอลเดอร์ใช่ปะ กับ E Expo สีม่วงเนี่ยกำลังดูอยู่ว่ามันจะคืออะไร เฮ้ยชอบ กว้างดีไม่มีอะไรเลย อ๋อพอเวลาตายเสร็จปุ๊บเป็นต้นไม้ น่ารักแล้วต้นไม้ก็หายไป แล้วก็ชวาบชวาบ ไม่แดกว้าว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  ชอบนะสนุกดีแล้วก็แบบชวาบ อะไรวายวาย เห็นไหมว่าอาวุธนายอ่ะสวยอย่างเดียวมันไม่ทำให้ โอเคทุกคน ก็ ก็ไปไปแล้วดีกว่าเนาะก็โดยสรุปแล้วเกมมันก็ไม่มีอะไรใช่ก็คือแบบตีลูกบอลแบบสวนไปสวนมาเฮ้ยมันสนุกนะมันเพลินนะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างฆ่าเวลาได้แบบไม่ต้องใช้สมองเยอะอะคือบอลมาก็คือกดตีให้ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสะสมเหรียญใช่ไหมเพื่อที่จะไปซื้อดงซื้อดาบไม่ได้เรียกว่าซื้อคือเกมมันกาชาเนาะแล้วผมก็เพิ่งจะรู้ว่าอันนี้ก็คือมันเอาไว้ให้สุ่มใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบใช้ Roblox ก็คือแบบพรีเมียมใช่ไหมจริงๆเปิดแบบ normal ก็พอแปดสิบ coin ใช่ปะก็คือแบบเปิดแล้วก็แบบหาดาบมาแบบแข่งกันนู่นนี่นั่นแล้วก็มาแบบมาโชว์ดาบกันว่าใครดาบสวยกว่าอะไรประมาณนั้นก็คือไม่มีอะไรมากแล้วก็แบบ สุ่ม skin ใช่ไหมไม่รู้ว่า ability นี่คือซื้อใช่ไหมก็คือซื้อได้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรยังไงแบบ มีความสามารถอาจจะมีความสามารถนะ พวก skin พวกเนี้ยเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยมาก cyberpunk ใช่ไหมน่าสนใจมากโอเคทุกคนก็ถ้าชอบนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมหรือถ้าชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวกลับมาทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมมาเป็นไข้หวัดใหญ่นะต้องขออภัยด้วยแล้วก็ค่อนข้างแบบมีธุระจริงๆเออคือแบบแย่มากเลยแต่ว่ากลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะก็คิดถึงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย